สวัสดีค่ะ FC ถุงทองมาขอโทษ FC นะคะใช่ไหมลูก ถุงทองมาขอโทษ FC ที่ให้ตัวเลขไม่ถูก แต่ว่ามันไปออกข้างหน้านะคะ รางวัลที่หนึ่งใช่ไหมลูก มันไม่ได้มาออกข้างหลัง ไหนใครเป็นคนให้งวดนี้ใครเป็นคนให้ ถุงทองกับพี่ทองเอกใช่ไหม น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ มันน่าจะมาออกข้างหลังเนาะ ดันไปออกข้างหน้า เลขตัวเดียวกันเลยนะ ที่ถุงทองกับทองเอกให้ น้องให้257มันไปออก5578 171ใช่ไหมลูก หนูขอโทษนะคะ หนูถุงทองขอโทษ FC นะคะใช่ไหมลูก พอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ